จังหวัด จากคำกล่าวเมื่อกี้ ทำให้ทราบถึงวัตถุประสงค์ในการประชุม เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจ แก่ประธานสภาวัฒนธรรมทุกระดับเกี่ยวกับแนวทางในการปฏิบัติ ที่จะส่งผลให้สภาวัฒนธรรมทุกระดับสามารถดำเนินงานกิจกรรมทางวัฒนธรรมในพื้นที่ได้อย่างมีศักยภาพ ดิฉันหวังว่า ทุกท่าน ที่เสียสละเวลามาในวันนี้ จะได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ และความสำคัญของการดำเนินงานทางด้านวัฒนธรรม รวมถึงการจัดเตรียมแผนขับเคลื่อน งานทางด้านวัฒนธรรม เพื่อนำแนวทางนี้ไปปฏิบัติ และร่วมแรงร่วมใจในการดำเนินงานด้านวัฒนธรรมของท้องถิ่น เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของทั้งจังหวัดและประเทศชาติต่อไป ขอบคุณจริงๆ ที่กรมส่งเสริม วัฒนธรรมจัดงบประมาณในครั้งนี้ และขอบคุณคณะทำงานคณะวิทยากร และผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่าน ที่ได้สละเวลา ทั้งวันวันนี้ ทั้งวันนี้กี่วัน ครึ่งวันค่ะ แล้วขอขอให้การดำเนินงานในวันนี้บรรลุวัตถุประสงค์ตามที่หวัง เพื่อนำความรู้ความเข้าใจ ในนำไปสู่ในภาคปฏิบัติในแนวทางเดียวกันทั้งจังหวัด วันนี้ได้เวลาอันควรแล้วดิฉันขอเปิดงาน โครงการประชุมสร้างความเข้าใจแนวทางการปฏิบัติงานของสภาวัฒนธรรมจังหวัดอุบลราชธานีณบัดนี้ขอบคุณค่ะที่เป็นตัวแทนในการประชุมวันนี้ วันนี้ ก็ดูคือคือมองหน้าท่านแล้วเนี่ย เข้าใจได้ว่า เออวัฒนธรรมในจังหวัดอุบลราชธานีเนี่ย ไม่มีทางสูญสลายไปได้ เพราะ ใบหน้าท่านมุ่งมั่น เรามีความรู้สึกเอาจริงเอาจังกับด้านนี้ ก็ขอฝากว่า วัฒนธรรมในแต่ละพื้นที่ในแต่ละอำเภอในแต่ละจังหวัดเนี่ย มันมีอัตลักษณ์ของมันอยู่แล้ว เพราะท่านก็เข้าใจ เพราะถ้าท่านไม่เข้าใจท่านเป็นประธานสภาเป็นไม่ได้หรอกค่ะ เขาเลือกท่านแล้วแสดงว่าท่านมีภูมิความรู้มากเหลือเกิน ก็ฝากท่านว่า วัฒนธรรมในจังหวัด ไม่ว่าจะ ในด้านไหนๆตั้งแต่ระดับพื้นที่ระดับท้องถิ่นระดับอำเภอระดับจังหวัดเนี่ย มันอยู่ในมือพวกท่านแหละ พวกท่านทั้งหลายมีเป็นต้นแบบ ต้นทางของแนวทางดำเนินการวัฒนธรรมในทุกระดับ เพราะจากเมื่อกี้ที่ฟังรายงานว่าตั้งแต่ระดับตำบล จนกระทั่งถึงระดับจังหวัด แม้แต่พระคุณเจ้าก็ยังเป็นประธานสภาวัฒนธรรมในระดับอำเภอ นั่นหมายความว่าไงคะ หมายความว่าไอ้วัฒนธรรมเนี่ย ไม่ว่าพระไม่ว่าเจ้าไม่ว่าบุคคลธรรมดา สร้างสรรค์ได้ทุกคน มีสิทธิ์คิด แต่จะจรรโลงได้แค่ไหน แต่วันนี้วันนี้แนวเห็นว่าในการดำเนินงานที่เปิดอบรมวันนี้เพื่อพูดคุยแนวทางการปฏิบัติงาน เท่านั้นเองเพื่อให้เป็นแนวทางเดียวกัน วันนั้นก็ฝากทุกท่าน ท่านเสียสละเวลามาแล้วครึ่งวันวันนี้ ท่านก็กรุณาระดมความคิดด้วยหรือไม่ ให้ระดมความคิดด้วยไหม สอบถาม เพราะนั้นทั้งหลายทั้งปวง วัฒนธรรมในจังหวัดอุบลราชธานีโดยภาพรวม อยู่ในมือท่านแล้ว เพราะอย่างที่เรียนเมื่อกี้ท่านเป็นต้นทาง ที่จะกระจายความรู้ที่จะกระจายการรักษาวัฒนธรรมในจังหวัด เพื่อสู่เยาวชน สู่คนรุ่นหลัง สู่ทุกภาคส่วนในโอกาสต่อไป ก็ขอจริงๆว่า เรื่องวัฒนธรรมหรือเรื่องประเพณีในแต่ละพื้นที่เนี่ยไม่ใช่เป็นเรื่องเล่นๆ เพราะฉะนั้นเป็นเรื่องที่จะต้องซีเรียสกันหน่อย ว่าเราจะเดินไปทางไหน เราจะรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของเราได้อย่างไร เราจะส่งเสริมสร้างสรรค์กับคนรุ่นต่อไปอย่างไร ก็เป็นหน้าที่ของท่านล่ะค่ะ แต่อย่างที่เรียนดูแววตาท่านแล้วเนี่ย มีความรู้สึกว่าท่านเอาจริง แล้วอยากจะทำงานด้านนี้ ก็ต้องขอบคุณจริงๆ ขอบคุณ ขอบคุณแทนจังหวัด ขอบคุณ แทนเยาวชน ขอบคุณแทนคนอุบล ทุกคน ที่มีคนกลุ่มหนึ่งที่นั่งอยู่ข้างล่างตรงนี้ ใส่ใจและเอาจริงเอาจังกับเรื่องวัฒนธรรมเรื่องประเพณีของจังหวัด แต่ ถ้ามันจบตรงรุ่นเรา มันก็น่าเสียดาย หลายเรื่องเป็นเรื่องประเพณีดีๆวัฒนธรรมดีๆ ที่ควรจะต้องขับเคลื่อนต่อไป แล้วควรจะต้องให้เด็กรุ่นใหม่เรียนรู้ไปกับเราด้วย เพราะนั้นท่านกรุณาอย่ายอมให้มันขาดตอน มันควรจะมีทายาทสืบทอดต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะนั้นวันนี้ โลกออนไลน์มันเข้ามามากมายเหลือเกิน มันทำให้คนรุ่นใหม่ๆลืมเรื่องวัฒนธรรม ลืมเรื่องประเพณีเก่าๆลืมของดีๆแม้แต่ภาษาถิ่น ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าเสียดายมาก ไม่ว่าจะเป็นภาษาถิ่นของจังหวัดไหนเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่จะใช้ภาษากลางอย่างเดียว ซึ่งน่าเสียดาย เพราะนั้นท่านต้องช่วยกันคิด ว่าเราจะจรรโลงรักษาวัฒนธรรม แม้แต่เรื่องภาษาถิ่นเนี่ยที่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 พูดเนี่ยค่ะ ว่าทำไมถึงเด็กรุ่นหลังๆต่อไปเนี่ย ถึงจะมีคนรักษาภาษาถิ่นไว้ตลอด เพื่อไม่ให้มันสูญหายไป เดี๋ยวนี้ลูกหลานเราพูดภาษาพูดภาษาถิ่นไม่เป็น จะใช้ภาษากรุงเทพจะใช้ภาษากลางอย่างเดียว อาจจะส่วนหนึ่งเกิดความอาย หรือจริงไหมคะ เป็นไปได้นะคะอาจจะอายว่าแม้ภาษาแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพอพอเขาอายุมากๆเท่าเราเนี่ย เขาจะรู้ว่า ภาษาบ้านเราเนี่ยมันสวยเหลือเกิน เพราะมันมีคำขยานมันมีคำขยายอะไรมากมายก่ายกอง แต่เมื่อจะถึงอายุอย่างเราเนี่ย มันไม่ทันแล้ว มันไม่ทันแล้วค่ะ เพราะนั้นท่านกรุณาช่วยคิดต่อด้วยว่า สิ่งที่เราต้องการวัฒนธรรมพื้นที่วัฒนธรรมท้องถิ่น ประเพณี ทั้งหลายทั้งปวงที่อยู่ในถิ่นเราเนี่ย เราจะรักษา ให้มันเป็นอย่างนี้แล้วดีขึ้นดีขึ้นอย่างไร ก็ฝาก คำถามให้ท่านช่วยคิดต่อ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันอันตรายแล้วหาเรื่องจริงเพราะเด็กๆนี่จะไม่พูดภาษาบ้านเราแล้ว ดิฉันเองเป็นคนบุรีรัมย์แล้วก็ค่อนไปทางโคราชมันจะมีภาษาภาษาโคราช น่าเสียดายมากแล้วเป็นภาษาที่เพราะมาก แล้วเวลาอยู่ตรงไหนไปทำงานที่กระทรวงมหาดไทยเมื่อก่อนแต่ก็จะใช้ภาษาโคราช หลายคนก็ถามว่า เวลาท่านพูดภาษาโคราชแล้วลูกน้องท่านฟังออกเหรอ บอกถ้ามันอยากได้สองขั้นเห็นมันฟังออกทุกคำอ่ะ ไม่เห็นมันฟังไม่ออกสักคน เพราะมันไม่ฟังไม่ออกมันจะไม่ได้ขั้น เห็นแต่มันฟังออก เพราะนั้นฝากจริงๆว่า มันน้อยคนเหลือเกินที่มีความรู้สึก วันหนึ่ง แรกๆเข้าไปในกรุงเทพไปเรียนหนังสือ ไปเรียน ตอนนั้นไปเรียน น่าจะมห้าสมัยก่อนมันมีมห้ามหกใช่ไหมคะ เนาะค่ะ ก็ไปเรียน ก็ไปสั่ง แม่เห็น คนทำกับข้าวไอ้จานเดียวอะเด็กๆอะนะฮะราดนาเลยราดนาโอ้ยขอราดนาด้วยเส้นใหญ่เด้อว่ะ ไอ้ พ่อค้าหันมาเลย อะไรครับสั่งอะไรครับโอ้ข้าวผัดค่ะ อายเขา มันฟังคำว่าราดนาไม่ออก <laughs> ภาษาโคราชก็บอก เขาพูดงี้จริง แล้วเราก็พยายามคิดว่าเอ๊ะมันก็มันคล้ายๆกันน่ะเนาะ ดัดจริตฟังไม่ออกซะนี่เราก็ดัดจริตอายแรกๆก็มีความรู้สึกโอ้ วันนั้นอยากกินราดหน้ามากไม่ได้กินหรอกค่ะได้กินข้าวผัด พอมันหันมาถามแล้วเราชักจะเราชักจะเป๋ๆ โอ้ข้าวผัดค่ะ เนี่ยค่ะมันทำให้มีความรู้สึกว่าเอ๊ะหลังจากนั้นเราก็มาคิดทำไมเราต้องอายอ่ะ คือออกเฉพาะดี คือภาษาโคราชข้าวผัดเขาก็เรียกข้าวผัด มันก็คล้ายๆกันทำไมถึงฟังไม่ออกใช่ไหมฮะภาษาพื้นบ้านเราเหมือนกันแล้วบุรีรัมย์ก็มีภาษาลาวไม่ใช่ไม่มี ดิฉันก็พูดได้ภาษาลาว แต่วันนี้ทำไมเด็กๆเราไม่พูดไม่ใช้ แต่ใช้ภาษากลาง ใช้ภาษากรุงเทพอย่างเดียว หลายท่าน ท่านต้องยอมรับความจริงว่าลูกหลานท่านในบ้านก็เริ่มจะไม่พูดภาษาลาวแล้ว เริ่มจะไม่พูดภาษาถิ่นแล้วเริ่มจะพูดภาษา ภาษากรุงเทพ แล้วเด็กจะฟังไม่ออกแล้ว แล้วมันก็จะค่อยๆสูญหายไป พร้อมกับรุ่นเรา เพราะนั้นเป็นหน้าที่ท่านล่ะค่ะ ว่าทำอย่างไรที่มันจะสืบทอดจากรุ่นเราสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป นี่แค่เรื่องประเด็นเล็กๆแค่เรื่องภาษานะคะแล้วมีอีกเยอะแยะเรื่องวัฒนธรรมในพื้นที่ ที่ควรจะดูแลแล้วก็ส่งเสริมแล้วก็สร้างสรรค์ให้มันอยู่ยงคงประพัน ก็ฝากท่าน ฝาก สองร้อยห้าสิบ ท่าน ที่จะทำหน้าที่นี้ เป็นทูต ในการสื่อสารต่อในการทำงานต่อในเรื่องเรื่องวัฒนธรรมต่อไป เพื่อจะส่งเข้าสู่รุ่นลูกรุ่นหลานต่อไป และก็หวังหวังจริงๆหวังเป็นอย่างยิ่งว่า หลังจากวันนี้ไปแล้ว สองร้อยห้าสิบ ท่านที่นั่งอยู่ตรงนี้ ก็จะทำหน้าที่ เผยแผ่ ทำหน้าที่รักษาวัฒนธรรมทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์ ทำหน้าที่ดูแลวัฒนธรรม ทำหน้าที่รักษาขนบธรรมเนียมประเพณีของท้องถิ่น เพื่อเป็นแบบอย่าง ของคนรุ่นต่อๆไป ขอบคุณครั้งสุดท้าย ที่ทุกท่าน เสียสละเวลา หนึ่งวัน ในการประกอบสัมมาอาชีพ และมานั่ง รับทราบแนวทางการปฏิบัติงาน เพื่อใช้เป็นแนวทางวันนี้ก็คงจะเป็นเรื่องของ งานธุรการ งาน ในการทำงานร่วมกัน แล้วก็เป็นแนวทางเดียวกัน ขอบคุณจริงๆแล้วก็หวังว่า ทุกท่าน จะเดินทางกลับบ้านด้วยความปลอดภัย แล้วอย่าลืมกัน ดิฉันจำท่านไม่ได้หรอกค่ะจริงๆแต่ท่านจำดิฉันได้ เพราะหลายคนก็บอกท่านก็ดูหน้าตาดีบุคลิกดีบอกโกหกยังเชื่อเลย โกหกก็เชื่อไม่เป็นไรก็ท่านกรุณาไปเจอกันที่ไหนท่านกรุณาทักด้วยนะคะ ทักด้วยเลย เอ่อ ก็อันไหนที่ที่ ไม่รู้จำไม่ได้ก็จะเรียนท่านตรงๆคือเป็นคนชัดเจน ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ หลายเวทีบางหลายเรื่องเพราะว่า ไม่ได้หมายความว่า คนหนึ่งคนจะเก่งได้ทุกเรื่องทุกอย่างเป็นไปไม่ได้ หลายเรื่องดิฉันก็ต้องเรียนรู้จากท่านนี่แหละค่ะ เพราะนั้นท่านกรุณา แนะนำได้ แล้วไม่ต้องไม่ต้องเสียเวลาเลย ท่านคิดอะไรได้ที่เป็นประโยชน์กับคนอุบล ท่านกรุณาแนะนำ เพราะหลายอย่างเราก็ไม่ทราบ เราก็คิดไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น แต่เมื่อได้ยินได้ฟังจากพวกท่านแล้วเนี่ย เราคิดเรื่องต่อยอดได้ จริงไหมคะ เราสร้างกระแสได้ เรานำความนำความคิดอันเนี้ยไปเผยแผ่ได้ เพราะนั้นท่านกรุณาอย่าลังเลที่จะแนะนำนะคะ แล้วก็ยินดี คือท่านทักดิฉันได้สักสามครั้งพอ ครั้งที่สี่ดิฉันทักท่านได้รับรอง เป็นคนจำเก่ง เท่านั้นเอง ขอบคุณค่ะ ขอบคุณจริงๆ